เอออยู่นั่นนะกูกระทรวงพาณิชย์ล่างสุดอะตรงแลกบัตรอะ
อ๋อ ป้าอยู่กระทรวงพาณิชย์ตรงแลกบัตรเนาะ
เออ
อ๋อ
มาทำอะไรเนี่ย
มาส่งของครับส่ง
อ๋อ
ส่งชุดแม่บ้านครับผม
เออไป
ยายลง YouTube หน่อย <laughs> สวัสดีครับ BL Channel นะครับ คลิปนี้สิพาทุกคนมา adventure ในกรุงเทพอีกแล้วครับ โดยมอเตอร์ไซค์เนาะ มื้อนี้มีภารกิจต้องไปส่งงานนะครับ ส่งงานแทนนะครับมื้อนี้บริษัทของแฟนนะครับ บริษัทเลิศลักษณ์แฟชั่นเฮาส์นะครับ จะเอางานไปส่งครับเนี่ย จังไรก็ให้พาทุกคนมาลุ้นกันนะครับ ประมาณ เจ็ดแปด ทีครับ จังใดก็ลืมอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจเลยนะครับ BL Channel นะครับ ฝากไว้ครับผม ก็ที่ไหนอีก อันนี้ บางรัก อันนี้แถบบางรักหมดเลย บางรักนี่เป็นโรงพยาบาลหรืออะไรเลย สำนักงานเนาะ อันนี้พวกนี้เป็นสำนักงาน บางรัก เขตบางรัก เดี๋ยวไปเนี่ย ตามใบเสร็จนี้นะ วันนี้ต้องออกไป adventure ผจญภัยด้วยมอเตอร์ไซค์อีกแล้วครับเนี่ย <laughs> ส่งที่โรงพยาบาลมีโรงพยาบาลสามที่ ตามรายชื่อนี้เนาะ โรงพยาบาลส่วนอันนี้ ส่วนมากเป็นชุดแม่บ้านใช่ไหมอินเนี่ย
แม่บ้านพ่อบ้าน
แม่บ้านพ่อบ้าน เขามีทำหลายชุดเนี่ย ใช่ไหม แต่ชุดนี้เป็นชุดแม่บ้าน
มันมีทั้งแม่บ้านพ่อบ้านหัวหน้าซูเปอร์มีหมด
ส่วนใหญ่ก็ไปประมูลมาใช่ไหมเนี่ย
มันเป็นยูนิฟอร์ม
เถ้าแก่ไปประมูลมาได้นะนี่นะ
ใช่
นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นที่แรกนะครับ ที่เราจะมาส่ง ส่งงานกันนะครับเมื่อนี้นครโรงพยาบาลนครธนเนาะ ที่แรกเลยครับอยู่ใกล้ๆกับที่ทำงานเนาะ นี่ โรงพยาบาลนี่ก็ค่อนข้างจะหรูหรานิดนึงนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราเข้าไปส่งของเลยนะครับเนาะ เดี๋ยวต้องโทรให้ ให้คนรับออกมารับเอาครับ โอ้มื้อนี้ฟ้าครึ้มครับ แดดบ่มีแสงบ่มีเลยมื้อนี้ โรงพยาบาลนครธนนะครับเนี่ย เดี๋ยวเราจะเข้าไปส่งด้านหลังกันเลย โรงพยาบาลสุดหรูที่หนึ่งเลยเนี่ย เคยเข้าไปข้างในเทื่อหนึ่งโอ้ บริการดี สถานที่หรูหรานะครับ คนคนคน ถ่ายลง YouTube ความด้วยเนี่ย
ไหนใส่ตรงไหนจ๊ะ
ครับ
ตรงไหน
เส้นเส้นตรงนี้ครับ เอาไปบนให้ผมด้วยครับ เดี๋ยวถ่ายลง YouTube เลยเด้อ <laughs> BL Channel ขอบคุณครับ
อ่ะเดี๋ยวหลุดแล้วเนี่ย
หลุดแล้วโอเคขอบคุณครับ โอเคเรียบร้อยหนึ่งที่นะครับ เดี๋ยวไปต่อกันที่โรงพยาบาล เกษมราษฎร์แล้วก็ โรงพยาบาลพญาไทสามกันเลยนะครับเนาะ นี่ นี่ครับวิธีการทำงานเนาะเอ้ยนี่มาทำงานแทนนะครับ บริษัทของ เอ่อเลิศลักษณ์แฟชั่นเฮาส์เนาะมันเป็นบริษัทของแฟนนะครับ บ่เป็นงานหลักของผมนะฮะวันนี้งาน มาแทนครับตัวแทนครับวันนี้ <laughs> เอางานมาแลนเนาะ ประมาณ เจ็ดแปดทีครับผมทั้งบางรักแล้วก็ฟังเนี่ยฟังทนเนี่ยเนาะ โอเคเดี๋ยวไปต่อกันที่โรงพยาบาลเกษมราษฎร์กันเลยครับบางแคเนาะ โอเค ครับนี่ก็มาถึงโรงพยาบาลเกษมราษฎร์กันแล้วครับอยู่ฝั่งทั้งคุณครับ เดี๋ยวจะกลับรถไปครับเดี๋ยวจะกลับรถไปนะ โรงพยาบาลเกษมราษฎร์บางแคโอเคถึงจุดหมายแล้ว
เออรับตัดผ้าใช่ไหม
อ๋อนี่ผมรับส่ง
รับส่งของใช่ไหม
ใช่ครับ นี่ โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ บางแคเนาะ
ค่ะ
สวยมากโอเคขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
โอ้โรงพยาบาลนี้สวยมากครับ โอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันที่โรงพยาบาลพญาไทสามกันเลยครับบาง ภาษีเจริญเนาะ ฝนจะตกแล้วยิ้มยิ้ม โอเคขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ถึงแล้วโรงพยาบาลพญาไทสามนะครับ นี่นะครับ เป้าหมายที่สามของเราถึงแล้วครับโรงพยาบาลพญาไทสามเนาะโรงพยาบาลโรงเอ่อโรงพยาบาลเนี่ยก็โอ้โห สุดยอดเลยครับเนี่ย หรูหราอลังการนะครับ แต่ว่าเอาอยู่โดนมาเลยครับฝนจะตกแล้วฝนลงเม็ดตลอดทางเลยครับเนี่ย โรงพยาบาลพญาไทสามครับ นี่คือเป้าหมายที่สามของเราเนาะมื้อนี้โอ้บรรยากาศบ่ดีครับฝนตกฝนตกลิ้นเลยครับนี่ทายอยู่นี่ก็ได้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะเฝ้าส่งแล้วก็สิข้ามไปฟังบางรักนะครับ สิข้ามสะพานสาทรนะครับ เพื่อที่จะไปฟังอ่า บางรักนะครับบัดนี้เหลืออยู่สี่ทีครับนะมาลุ้นกันครับ แต่ละหม่องนะครับจะต้องโทรก่อนครับโทรหาลูกค้ากันเนาะ เพราะว่าเฮาบ่แม่น อ่ามวยแทนมวยแทนครับบ่ทันได้เคยไปจักหม่อง แต่ละหม่องเฮาต้องโทรซะก่อนครับ นะฮะเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ ฝนตกแล้ว นี่บรรยากาศภายในนะครับหรูหรานะครับโรงพยาบาลพญาไทเนี่ยมันธรรมดาครับผม แต่ว่าผม อยากมาในฐานะแบบมาเยี่ยมมาอย่างสิเนาะแต่ว่าอยากมาในฐานะคนไข้เพราะว่าสิโรงพยาบาลในกะยานะครับเนาะ นี่ เชิญเลยครับ If you don't ถ่ายรูปไว้หน่อย
ได้คืนเอกสาร อันนี้ใบใบที่สองป้าเอาใบไว้ใช่ไหม
ใช่ครับ เอาไว้แลกให้ผมนะครับ
ระวังรถ
อืม
สิบเจ็ดหรือสิบแปดน่ะ
สิบแปดครับผม
เอาสิบแปดเจ้าสามขอโทษค่ะ
โรงพยาบาลนี่โคตรรู้เลยเนาะ วันพญาไทสามฝนตกลิ่นๆยังไปส่งต่ออีกครับ โอเคครับ BL Channel ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อ <laughs> ขยายฐานนิดนึง เดี๋ยวไปลง YouTube ครับ B แล้วก็ L Channel ฝากกดติดตามมาเลยนะครับ
อ่าโอเค
ขอบคุณครับ ตึกอามิโก้นะครับ แยกนเรศบางรัก นี่เป้าหมายที่สี่เขตบางรักเราเนาะเดี๋ยวจะขึ้นไปชั้นที่สิบเจ็ดครับ ต้องเอาของขึ้นไปส่งที่ชั้นสิบเจ็ดนะ ขึ้นลิฟต์ไปที่ชั้นสิบเจ็ดนะครับเนี่ย สิบเจ็ดโอเค สิบเจ็ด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 อยู่แถวนี้แน่เลย ใช่ไหม เดี๋ยวนะ มาส่ง ส่งชุดนะขออนุญาตว่างก่อน
เอาเลยมาสบาย ชุดใช้ สวยนะ
สวยสวยสวยวิวสวย
เอออันนี้เขาเอาหลอดตัว
ไอเนี่ยหลอดหลอดได้เหรอ
เออหลอดได้
หลอดได้เอาไว้แรกให้ผมครับผม
ไปละ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
BL channel กดติดตามด้วยนะครับ
ไปสิบหกนาที สิบหกนาทีเสียตังค์สิบบาท
อ๋อเหรอ ต้องรีบลงใช่ไหม <laughs> โอเคขอบคุณมากนะครับ
เอออยู่นั่นแหละกูกระทรวงพาณิชย์ล่างสุดอะตรงแลกบัตรอะ
อ๋อ ป้าอยู่กระทรวงพาณิชย์ตรงแลกบัตรเนาะ
เออ
อ๋อ
มาทำอะไรเนี่ย
มาส่งของครับส่ง
อ๋อ
ส่งชุดเอ่อแม่บ้านครับผม
เออไป
จีแล้วนะ
และ
<laughs> ขอบคุณครับ
อ้าวไปเรียกนกนกอยู่นั่นแหละ
ยายลง YouTube หน่อย <laughs> อ๋อ ตรงนี้เป็นกระทรวงพาสำนักงานอันนี้เนาะ แลกบัตรคือ เกือบไม่เจอแล้ว อ๋อ
แล้วรถจอดอยู่ไหนคะ
<laughs> แล้วจอดตรงนั้นฮะ เดี๋ยวพี่รบกวนเซ็นให้ผมหน่อยนะ
ค่ะ
พี่รบกวนถือหน่อย
โอ้ย
ครับผมเซ็นตรงนี้นะฮะ เอาใบแรกให้ผมพี่เอาเอาใบที่สองไปฮะ
รับนะคะสาทร
<laughs> เอาตอนซอยหนึ่งว่าเห็นผมแล้วทำไมอยู่ไหนเนาะ อันนี้เป็นอะไรล่ะฮะ
เป็นคอนโดค่ะคอนโดแบบเช่า
เป็นคอนโด อ๋อ คอนโดแบบเช่า สวยร่มรื่นมากเลย
ค่ะน่าอยู่
อืม
ก็แต่ลงลง อันนี้นะคะคือ
เออ ไปเจ็ดแปดที่ผมวันนี้เหลืออีกสองที่ นี่ บริษัท ไอ เอส เอส เนาะ โอเคเรียบร้อยใช่ไหมฮะ ร่มรื่นมากเลยครับตรงนี้ มีต้นไม้ต้นไทรต้นใหญ่ๆเลย อ่าครับเหลืออีกสองที่ครับไป เหลือรถไฟฟ้าสุรศักดิ์กับที่ไหนอีกที่หนึ่งเดี๋ยวค่อยดูนะมีอีกสองที่ครับผม สาทรซอยหนึ่งนะครับเขามากลางๆซอยครับปากซอยทั้งคู่นะครับ เดี๋ยวเราจะออกไปทั้งปากซอยนะครับ สาทรซอยหนึ่งมื้อนี่ฝนตกยิ้มยิ้มตลอดแต่ว่าไปปล่อยเนาะบ่แห้งเนาะ เออนี่ครับย้อนสอนนะครับ ย้อนสอนเด้อพี่น้อง นั่นละตึกนี่ เหมือนสิพังแหล่พังแหล่เหมือนหุ่นยนต์นั่นแหละครับตึกนั่นแหละครับตึกสกายวอล์กนั่นแหละครับ เดี๋ยวต้องแวะเติมน้ำมันหน่อยเนี่ยปั๊มนี่ครับเอสโซเนาะ เฮ้ย เชลนะครับผมพูดผิดเชลเชลเชล ครับ เดี๋ยวว่าเพิ่งเพิ่งเปลี่ยนมาพี่ หาตังค์ก่อน ครับนี่ก็มาทางถนนสาทรนะครับ แล้วก็จะเป็นที่สุดท้ายนะครับตึกสาทรสแควร์นะครับ ก็จะเป็นที่สุดท้ายแล้วครับซึ่งตึกนี่ก็เคยมาส่งนี่แหละครับนี่ฮะ เคยมาส่งครั้งหนึ่งแล้วครับ แถวบรรยากาศแถวนี้ผมว่ามันสวยงามมากเดี๋ยวสิรีวิวให้ทุกคนเบิ่งนะครับเนาะ เอ่อ ตึกสาทรสแควร์ครับ แล้วก็สิขึ้นไปเบิ่ง เอ่อมันมันสิมีสกายวอล์กให้เดินขึ้นไปนะครับเป็นสกายวอล์กตรงสี่แยกนะฮะแต่สี่แยกนี่เป็นสี่แยกสาทรนะครับ สวยงามดีครับมีกล่องถ่ายมีหยังมาถ่ายหนังถ่ายละครบ่อยๆนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้เราส่งงานเสร็จแล้วเราก็สิพาทุกคนไปเบิ่งนะครับเนาะว่าสิมีหยังแน่น่าสนใจเนาะ ตึกนี้ก็สิสังเกตเห็นเอ่อ เอ่อ GrabFood นะครับที่เขามาส่งอาหารกันหลายๆนะครับเพราะมันใกล้สิเที่ยงแล้วเนาะ มอเตอร์ไซค์ที่จะส่ง GrabFood นะครับเวลาเพิ่นเอ่อสั่งอาหารสั่งหยังเพิ่นสิสั่งมาครับอาหารเที่ยงอาหารหยังซี้เนาะครับเนาะ พี่เดี๋ยว เซ็นเซ็นตรงนี้ให้ผมหน่อยนะแล้วเอาเอาใบบนให้ผมเดี๋ยวนะ เอามาออกมาใบเดียวก็พอฮะ เดี๋ยวนะ นี่ฮะ แค่นี้ฮะ โอเค โอเคขอบคุณครับนี่นะครับยก
นี่นะ
ได้ครับไปหมดเลยที่สุดท้ายแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ วันนั้นไม่ใช่คนนี้มารับ อันนี้ต้องถามทางบริษัทนะฮะเพราะเป็นบริษัทผมผมส่งอย่างเดียวแต่มาจาก นี่ เดี๋ยวนะ ใช่ไหม เนี่ยแล้วก็ให้เบอร์โทรมานี่พี่ดูตามรายชื่อนะ นี่นี่ไหนนะที่เขารีบโทษทีโอเคฮะแต่ถ้ายังไงต้องติดต่อทางบริษัทนะ
อ๋อขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ครับภารกิจของเฮามื้อนี้ก็จบนะครับขอบคุณหลายๆครับทุกคนที่มาส่งงานนำกันนะมื้อนี้เนาะตั้งแต่ต้นจนจบนี่ขอบคุณหลายๆเลยครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับเอาไว้ ชมกันต่อ อี พี สองนะครับ ย้ำว่ามี อี พี สองนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะรีวิว บริเวณรอบๆนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามารับชมกันตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ BL channel ฝากไว้นะครับนะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับอย่าลืม อี พี สองนะครับ